รำลึกสืบนาคะเสถียรสามสิบห้าปีครับ เนินที่หนึ่ง สายดัน เราจะมาดูครับสายดันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟัง เจอ
ทีนี้เขาก็ขึ้นตรงนี้เลยเขามานั่งกินอะไรก็อยู่ตรงนี้
อ่า ไม่สรุปไปตอนนี้ไม่มีช้างนะ
ข้างในก็ไม่แน่ ลูกชายก็อยู่อะไร
ช้าง
เชื่อครับ ผมเป็นเจ้าที่ผมอยู่มาตั้งแต่พศสิบเอ็ด
มาผมไม่ผมจะได้สบายใจไง
เอ้ย
คือ
มา
อะไรอะไรไม่ห่วง
มาหาผมนี่ถ้าเจอช้างเดี๋ยวพวก พวกห้ามล่าเนี่ยพวกผม
อ๋อ
ผมเคยเป็นอนุรักษ์สัตว์ป่า
คือคือที่เราที่เรามาลานสักเนี่ยไอ้เส้นทางอ่ะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ห่วงอย่างเดียวเราห่วงพี่ช้าง <laughs> เอ้ยนี่อยู่หลัง อ่ะ ซี บี นำเอาคลิปหน่อยแหมมาแล้วครับ ซี บี ผม ตรงไหนอ่ะ อ๋อฝั่งเอามันต้องไปฝั่งไหนวะ นี่เหรอ อันนี้สายอะไรนี่สายชิวหรือเปล่า อันนี้สายดันขึ้นตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เรามาหาไม่เจอ
โอ้ว่ะ อันนี้นี่เป็นสายชิวอันนี้อันนี้คือสายอ้อมเนี่ย อันนี้เป็นสายชิวครับนี่เป็นสายชิวไม่ใช่สายดัน นี่ทางลงสายดันต้องอยู่ทางนู้น อ๋อมันออกนี่แล้วเนี่ย พี่มาออกนี่แล้ว นี่รอแล้ว พี่ สายชิวออกนู่นไปนู่นเลย เดี๋ยวนะหาสายด้านนู่น สายด้านมันคือตรงไหนวะทำไมมันไม่มีเอโร่วะ เดี๋ยวนะดิหาก่อน มันออกนี่แหละ เรามามาตรงนี้ อันนี้ถูกแล้ว เอออันนี้ถูกแล้วนี่ถูกแล้ว ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์เมื่อกี้ผมยังไม่ชัวร์ปะ สลับ
อ๋อนี่อยู่ก่อนถึงหลานซากอะอยู่ตู้อยู่ก่อน
ไปไปหัวหัว อันนี้รถ เค เอส อาร์ จากชลบุรีนะครับวันนี้เอามาลอง เราอยู่ที่ลานสักนะครับอุทัยธานี รำลึกสืบนาคะเสถียร อันนี้ผมเอารถมา รีเช็คเส้นทาง ว่ามันยังไง เขาบอกออกมาตรงนี้อ่ะมันมันต้องออกตรงไหนต่อวะ อ๋อเลาะนี่เลยเหรอ